สวัสดีครับผมพีครับ วันนี้ผ่าเพลงนะครับ พิเศษนิดนึงนะครับ เป็นเวอร์ชัน Beside the Beach นะครับ ไม่ใช่ On the Beach เนาะ Beside the Beach อยู่ข้างๆทะเลนะครับ ผมอยู่ที่หัวหินนะครับ ก็เลยเอาชุดอุปกรณ์ชุดแบบถ่ายทำนอกสถานที่รับนอกสถานที่ได้มาด้วยนะครับ ก็เลยมาผ่าเพลงนอกสถานที่กัน ก็อาจจะมีเสียงคลื่นเสียงอะไรเสียงบรรยากาศ มีเสียงแก๊งชาวคณะหัวเราะกันสนุกสนานอยู่ตรงนั้นนิดหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาผ่าเพลง Wake Me Up When September Ends ของ Green Day นะครับ เพลงนี้ก็เป็นร็อกช่วงยุคประมาณ สองพัน เหมือนกันนะครับ สายหนึ่งที่เราผ่ากันไปหลายเพลงในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวก Metal Nu Metal นะครับในยุค สองพัน แต่อีกกระแสหนึ่งกระแส Punk Rock Pop Rock ก็จะมาเหมือนกันในยุคนั้นนะครับ เพลงนี้จะออกมาประมาณปี สองพันสี่ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าเราสังเกตว่าเพลงในยุคประมาณช่วงปี สองพัน เนี่ย มันจะไม่ได้เล่นยากเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเพลงมันจะมีเสน่ห์ของมันนะครับ เช่นเดิมนะครับ ก่อนที่จะผ่าเพลงกันเนี่ยเราก็มาดูกันก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์อะไร มีกี่ท่อน ทำ signature เป็นอะไร และ groove เป็นอะไรนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ G major นะครับ แล้วก็มีคอร์ดนอกคีย์วางยาอยู่นิดเดียวนะครับ เป็นคอร์ดนอกคีย์ที่เราใช้กันบ่อยๆ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับในรายละเอียดของเพลงนะครับ เพลงนี้นะครับ song form เป็น A A B A ครับ ก็คือมีท่อน A กับท่อน B สองท่อน แต่มันจะเรียงกันคือเป็น A สองรอบ B แล้วก็กลับมา A นะครับ ซึ่งไอ้ song form นี้เราอาจจะไม่เจอบ่อยเท่าไหร่แต่เจอเรื่อยๆ อย่างเพลงที่เคยผ่าไปแล้วเป็น A B A ก็จะมี Wonderful Tonight ของ Eric Clapton ก็เป็น A B A นะครับ ใครสนใจลองไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ เพลงนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น A ที่หนึ่งก่อน A ที่สอง แล้วก็จะเข้าท่อนโซโล่ครับ ท่อนโซโล่ใช้ทางในคอร์ดชุด B นะครับ แล้ววนกลับเข้ามา A อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จบ outro ไปเลย อันนี้ก็เป็นท่อนเพลงนี้ เพลงนี้ sound signature ก็เป็นสีสีธรรมดาเลยนะครับ groove ก็แบบเหมือนเป็น pop rock เป็นร็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาลงรายละเอียดกันนะครับ เพลงนี้เนี่ยขึ้นมาด้วย riff riff อีกแล้วนะครับ riff เราจะเห็น riff อยู่ตลอดเวลานะครับ no riff no rock นะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่า no riff no music เลยก็ได้ เพราะ riff มันอยู่ในแทบจะทุกเพลงเลย riff ที่ขึ้นมานะครับเป็นอย่างนี้ครับ เล่น สอง ห้องนะครับ สอง ชุดที่เล่นเนี่ยมันก็คือเป็นโน้ตตัว G นะครับ อยู่ที่สาย สี่ ช่องที่ ห้า และสายเปล่าสาย สาม ก็เป็นตัว G คือโน้ตเดียวกันเลย unison กันนะครับ แล้วก็มีโน้ตตัว D คือตัวคู่ ห้า นะครับ จริงๆ มันก็เหมือนเป็น power chord นะครับ มีแค่ หนึ่ง กับ ห้า เล่นอย่างนี้ สอง ห้องนะครับ เรามองมันก็คือคอร์ด G นั่นแหละ คอร์ดหนึ่งนะครับของคีย์ G major เสร็จแล้วมันก็จะเข้าท่อน A นะครับ ซึ่งในท่อน A เนี่ยก็จะเอาไอเดียจาก intro เนี่ยมาขยายต่อบนทางเดินคอร์ดที่มันรองรับอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูทางทางเดินคอร์ดกันก่อนนะครับ ท่อน A ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาเป็นคอร์ด G คอร์ดหนึ่งนะครับ D on F sharp คอร์ดห้าแต่ว่าเบสเป็น เจ็ด นะครับ เป็น inversion ของคอร์ดนะครับ แล้วก็ต่อด้วย E minor สังเกตคุณคุณไหมครับ มันเหมือนคอร์ดถอยเนาะหนึ่งใช่ไหมครับ เบสแล้วก็ห้าเบสเจ็ดแล้วก็หกไปไหนต่อครับ ไปห้าครับ เนี่ยเห็นไหมถอยเลยใช่ไหมถ้าเรามองทางนี้จะเห็นง่ายกว่าเนาะแล้วก็มาที่สี่คอร์ด C นะครับคอร์ด C แล้วก็ C minor นะครับ อันนี้เป็นคอร์ดที่ยืมมาจากคีย์ parallel minor ของคีย์ G major นะครับ ในคีย์ G major เนี่ยคอร์ด C เป็น C major ใช่ไหมครับ แต่ parallel minor เนี่ยคือ G minor นะครับ คอร์ด สี่มันจะเป็น C minor แทน อันนี้ยืมมานะครับ ไอ้เรื่องการยืมคอร์ดนอกคีย์เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วทีหนึ่งใน Six Series อี พี เรื่องคอร์ดนะครับ ใครสนใจลองไปย้อนดูได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ทวนอีกทีนะครับ จะมาเล่นตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นง่ายๆเนาะ G คอร์ดหนึ่งนะครับ D on F sharp ห้า on เจ็ดนะครับ แล้วก็ E minor หก D E คอร์ดห้า C สี่ C minor C minor แล้วก็มา G กลับมาหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นความเป็นคอร์ดถอยนะครับ ที่ผมชอบเรียกคอร์ดถอยนะมันลองดูเบสนะครับ นะมันจะวิ่งจาก สิ่งที่เขาเล่นนะครับ ในท่อน verse เป็นอย่างนี้ครับเราก็จะได้ยินทางเดินคอร์ดชุดเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเล่นด้วยไอเดียของ riff ของเพลงที่อยู่ในท่อน intro มานะครับ คอร์ดแรก G เนี่ยเล่นเหมือน intro เลย โน้ตที่เล่นก็มี G G B นะครับ เหมือนเป็น G power chord G ห้านะครับ ไม่มีตัวซ้ำ แล้วก็พอเป็นคอร์ด D on F sharp ใช่ไหมครับ ถอยโน้ตตัวต่ำสุดตัวเบสเนี่ยลงมาเป็น F sharp นะครับ จะมี F sharp G แล้วก็ D ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเห็นไอเดียว่าเมื่อคอร์ดมันเปลี่ยนนะครับ แต่เราเก็บโน้ตบางส่วนเอาไว้เนี่ย สีของไอ้โน้ตบางส่วนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป มันจะทำหน้าที่ต่างไปจากคอร์ดเดิมนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยบนคอร์ด D on F sharp นะครับ F sharp เนี่ยมันก็คือตัวทำหน้าที่เป็นเบสนะครับ จริงๆมันคือตัวสามของคอร์ด D เนาะ แล้วมีตัว G G นี่คือตัวสี่นะครับ หรือตัวสิบเอ็ดนะครับ พอมันมีสามแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ sus โฟร์นะ ถ้า sus โฟร์ต้องไม่มีตัวสามต้องไม่มี F sharp นะครับ แต่มันมีทั้งสามทั้งสี่นะผมมองว่าตัว G เนี่ยเป็นสี่หรือเป็นสิบเอ็ดก็ได้ แล้วก็มีตัว D คือ root นะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตที่เล่นเนี่ยมีตัวสามตัวสิบเอ็ดตัว root นะครับ มีหนึ่ง สามมันเป็นคอร์ด major นะครับ ผมก็ได้มองว่ามันเป็นคอร์ด D add สิบเอ็ดนะครับ add ตัวสิบเอ็ดเข้าไปนะครับ ไม่ได้เป็น sus โฟร์นะอ่า G D add สิบเอ็ดนะครับ แล้วต่อมามันเป็นคอร์ด E minor ครับ ก็ถอยเบสลงมาอีกตัวนะครับ เราจะเห็นความเป็นคอร์ดถอยอยู่ตรงนี้เลย มีตัว E นะครับ ตัวหนึ่งของ E นะครับ ตัว G ตัวสามนะครับ และ D ตัวเจ็ดนะครับ เพราะตรงนี้มันเหมือนเป็น E minor เจ็ดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D นะครับ ปล่อยเป็นสายเปล่า ตรงนี้นะครับก็จะมีสายเปล่าสาย สี่ เป็นเสียง D นะครับ แล้วก็ตัว G ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้มันเป็น สี่ หรือ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ แล้วก็มี D เป็น octave แต่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมองเป็น sus โฟร์ ก็ได้ เพราะมันไม่มีตัวสามนะครับ อันนี้เนี่ยมันต้องมองเป็น add สิบเอ็ด เพราะมันมีตัวสาม อันนี้มองเป็น sus โฟร์ ได้ หรือจะมองว่า add สิบเอ็ด เหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราอยากจะวิเคราะห์มันยังไง แต่เสียงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รวมกันนะครับ ครึ่งแรกของท่อน A นะครับ ที่มันเล่นด้วยไอเดียคล้ายๆกันนะครับ ไอเดียเดียวกันเนี่ย ก็จะเล่นมาด้วย G นะครับ แล้วก็เป็น D add สิบเอ็ด นะครับ E minor เซเว่น แล้วก็ D sus โฟร์ ก็ได้นะครับ จากนั้นมันจะเข้าคอร์ด C นะครับ คอร์ด C มาเล่นเป็นคอร์ดทาบสาย ห้า แทนหรือเป็น A form แทนนะครับ แล้วก็เป็น C minor นะครับ แล้วก็มาเป็นคอร์ด G นะครับ เราก็จะเห็นไอเดียพอรวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ เราก็จะเห็นการใช้ไอเดียการใช้คอร์ดของเขานะครับ บนทางเดินคอร์ดเหมือนคอร์ดถอยหรือเหมือนพวก Canon in D อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาสามารถมาใช้กับเพลงร็อกได้เหมือนกันนะครับ นอกจากไอเดียการใช้คอร์ดที่มีโน้ตคล้ายๆกันแล้วเนี่ย มีโน้ตที่มันเหมือนกันนะครับ common note คือไอตัวเนี้ย G กับ D เนี่ย อีกไอเดียนึงที่เห็นชัดๆเลยคือเรื่อง motif นะครับ เราจะได้ยินความเป็นตึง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  เราจะรู้สึกถึง motif นี้ตลอดตั้งแต่ intro ไล่เข้ามานะครับ ตึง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 เนี่ยอยู่ตลอดเลย เปลี่ยนคอร์ดมาแล้วถึงจะไม่มีโน้ตสายเปิดแล้วก็ยังมี motif อยู่นะครับไอ้ motif ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถจำเพลงได้ แล้วมันก็จะวนกันไปเข้า เอ สอง นะครับ ซึ่งเล่นเหมือน เอ หนึ่ง เลยยกเว้นตรงคอร์ดสุดท้ายนะครับ มันจะมีส่งอยู่นิดหนึ่งนะครับ จากส่งด้วย D on F sharp นะครับ เพื่อจะไปเข้าท่อน B ท่อนเดินคอร์ดท่อน B เนี่ย มันจะขึ้นมาด้วยคอร์ดหกนะครับ เปลี่ยนความรู้สึกนิดนึงเนาะ พอ A มาแล้วสองรอบสว่างๆมา B ปุ๊บให้มันหม่นลงหน่อยนะครับ มาเป็นคอร์ดหกนะครับ ซึ่งเป็น relative minor ของ G major เป็น E minor คอร์ดหกนะครับ B minor คอร์ดสามนะครับ แล้วก็ C คอร์ด C กลับมาหนึ่ง แล้วก็ D on F sharp ส่งกลับมา E minor รอบที่สองนะครับ คอร์ดหก B minor สามนะครับ แล้วก็ C C D ห้า แล้วก็ส่งกลับเข้าไปกลับมาที่ท่อน A อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะครบ A A B A แล้วเนาะ ในท่อน B เนี่ยครับ ก็เล่นด้วย motif เดียวกับท่อน A เลยครับ แค่เปลี่ยนคอร์ดเป็น E minor นะครับ B minor C G D on F sharp นะครับ E minor B minor C แล้วก็ D แล้วก็กลับมาเข้า กลับมาที่ A อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าเพลงนี้เนี่ยใช้ motif ตึงจึงจะตึงจึงจะเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับ พอจบ A A B A แรกนะครับ ก็จะมีกลับมาเหมือน intro มา สองห้องเหมือนเดิม ทีนี้เพลงมันก็จะต้อง develop ต่อนะครับ มันจะยังเหมือนมีมวลมีความตื่นเต้นเท่าเดิมไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะเริ่มเบื่อแล้ว พอในรอบที่สองชุดที่สองของ A A B A เนี่ยก็จะมีเสียงแตกเข้ามาแล้วนะครับ เล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่เล่นเป็นเสียงแตกนะครับ แล้วพอมาตรงที่เป็นคอร์ดเนี่ยที่ไม่ได้เล่น riff สายเปิดแล้วครับ ก็เล่นเป็นคอร์ดเสียงแตกไปแล้วครับ มี D on F sharp นะครับ ตัวนี้ตัว D เนาะและ F sharp inversion มาอยู่ข้างบน นะครับ แล้วก็ไปเข้าท่อน B นะครับ ครับก็จะวนกลับมาเข้าท่อน A สุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับพอจบ A A B A ชุดที่สองนะครับมันก็จะเข้าท่อนโซโล่ซึ่งท่อนโซโล่เนี่ยใช้ทางเดินคอร์ดชุดเดียวกับท่อน B นะครับก็คือขึ้นมาเป็น E minor B minor C แล้วก็ G D on F sharp กลับมา E minor B minor C แล้วก็ D โซโล่ของเพลงนี้เป็นอย่างนี้ครับ สิ่งที่เขาเล่นนะครับบนคอร์ด E minor เนี่ยเล่นเป็น เราจะยังได้ยินความเป็น motif เดิมของเพลงนี้อยู่นะครับ แล้วก็การเล่นลักษณะการใช้โน้ตแบบเดิมอยู่นะครับ โน้ตที่เล่นเนี่ยคือตัว G แล้วก็ตัว B นะครับ ซึ่งเป็นตัว สาม กับ ห้า ของ E minor นะครับ แล้วก็พอมาบนคอร์ด B minor โน้ตที่เล่นเนี่ยถอยมาช่องหนึ่งนะครับที่สายดอง กลายเป็น F sharp กับ B นะครับ F sharp เป็น ห้า ของ B นะครับ แล้ว B คือหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเป็น B minor power chord นะครับ แต่ว่า inversion note มันเล่นเป็น อ่าบนคอร์ด C เลื่อนมาช่องหนึ่ง เป็น G กับ C เป็น ห้า กับ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ แล้วก็บนคอร์ด G นะครับ เนี่ยใช่ไหมก็จาก G แล้วก็ข้างล่างเป็น D แทนเป็นหนึ่งนะฮะ เราจะเห็นลักษณะการ inversion ของโน้ตนะครับ จากเนี่ยมันเคยเป็น ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เป็น power chord นะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง ห้า แทน พอเป็น D on F sharp ถอยโน้ตตัว G ลงมาเป็น F sharp ครับกับ D D เนี่ยเป็น หนึ่ง ของ D นะครับ F sharp เป็น สาม นะครับ รวมกันก็จะเป็น นะครับ แล้วก็วนรอบที่สองนะครับ E minor เหมือนเดิม B minor C ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคอร์ด D ทิ้งยาวๆนะครับ โน้ตที่เล่นเนี่ยเป็น ยังเล่นโน้ตเหมือนเป็น G power chord อยู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่บนคอร์ด D ครับ ผลที่ได้เนี่ยตัว G มันเป็นตัว สี่ แล้วตอนนี้มันไม่มีตัว สาม ไม่มี F sharp นะครับ มันเลยเป็น D sus โฟร์ นะครับ แล้ว resolve กลับมา D major ครับ G D sus โฟร์ อีกครั้งนะครับ แล้วก็ลงมา D major อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นความเป็น sus โฟร์ resolve กลับมา major หรือที่เจอบ่อยๆนะ ถ้า harmony แบบครบๆเลยมันจะเป็นเหมือน ดี เซเว่น sus โฟร์ ครับ แล้วกลับมา ดี เซเว่น อะไรแบบนี้ ไอเดียหนึ่งที่นิยมใช้ในการหาไอ้โน้ตมาเล่นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาจาก shape คอร์ดนะครับ ซึ่ง E minor เนี่ยจริงๆมาจากอันนี้ครับนะครับ B minor C major แล้วก็ตัวนี้เป็น G กับ D on F sharp นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมันอาจจะหา shape ยากนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมองเป็น G ตรงนี้แล้วเติม power chord เข้าไปนะครับ แล้วก็วนรอบที่สองนะครับ E minor เหมือนเดิม B minor C แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมมองเป็นอย่างที่เราจับไปเมื่อกี้เลยนะ D เซเว่น sus โฟร์ ตัวนี้ D นะครับ แล้วก็ in เอ่อเอา root มาไว้ตรงนี้แทนนะครับ sus โฟร์ D นะครับเราก็จะเห็นว่าไอเดียการเล่นลายพวกนี้เนี่ยเจอกันเยอะมากๆในเพลงป๊อปนะครับอาจจะไม่ใช่ท่อนโซโล่แบบนี้แต่เป็นอยู่ในแบบเป็นพวกลาย picking หรือลายกีตาร์ลายที่สองที่ไม่ได้เล่น rhythm ไม่ได้เล่นคอร์ดเต็มๆในเพลงป๊อปส่วนใหญ่ก็จะตัดมาจากจับ shape คอร์ดอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมีการบิดมันนิดๆหน่อยๆนะครับเรื่องการหา shape คอร์ดพวกนี้เดี๋ยวไว้ผมทำเรื่อง case system ใน Six String Diary ละเอียดๆอีกทีหนึ่งนะครับจากโซโล่นะครับก็จะกลับมาวนเข้าท่อน riff intro อีกทีหนึ่งนะครับ เล่นสี่ครั้ง แล้วมันก็จะเข้าท่อน A อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า A รอบสุดท้ายเนี่ยเล่นแค่ A เดียวนะครับคือ แล้วมันจะวนคอร์ดชุดนี้ครับ เนี่ยวนไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะครับอันนี้ก็เป็นเพลง Wake Me Up When September Ends นะครับ by the Seaside นะครับข้างๆทะเลนะครับก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ยากนะครับหลายๆคนอาจจะหัดเล่นกีตาร์จากเพลงนี้ผมก็เคยใช้เพลงนี้สอนลูกศิษย์หลายๆคนในช่วงที่หัดเล่นใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยากแต่เพลงมันเพราะแล้วก็เท่แล้วเวลาไปเล่นกับวงเนี่ยมันมากนะครับคือผมว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของเพลงร็อกในยุค สองพัน นะครับคือมันเล่นไม่ยากเท่าไหร่แต่เวลาไปเล่นกับวงเนี่ยโคตรมันเลยครับมันจริงๆนะครับเราก็จะยังเห็นไอเดียที่ใช้กันในแทบจะทุกเพลงที่ผ่านเลยนะครับหนึ่งก็คือมี riff นะครับอย่างเพลงนี้ riff ก็คือ ขึ้นมาปุ๊บเห็นภาพ Green Day ลอยขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ใช้คุ้มนะครับใช้ลายเซ็นเพลงนี้คุ้มมากเอาไอเดียมาขยาย variation ต่อออกไปนะครับเห็นการใช้ motif ซ้ำๆทำให้เราจำเพลงได้ง่ายเข้าใจเพลงได้ง่ายมีการใช้คอร์ดนอกคีย์นิดหน่อยนะครับแล้วก็ไอเดียการโซโล่ของเพลงนี้อย่างที่บอกว่าไอ้โน้ตลักษณะแบบนี้ใช้กันเยอะมากแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในโซโล่นะครับมันจะจะไปอยู่ในเพลงอื่นๆที่ใช้เป็นลายปิกกง picking อะไรในในเพลงนะครับในท่อนต่างๆของเพลงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าผ่าเพลงเพลงหน้าจะเอาเพลงอะไรมาผ่านะครับใครอยากได้เพลงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะครับ